ทุ่งสังหาร หรือ The Killing Field เป็นสถานที่จริงที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความโหดร้ายจากยุคเขมรแดงปกครองประเทศกัมพูชา ตั้งแต่ปี พุทธศักราช 2518 ถึง 2522 ภายใต้การนำของพลพต ผู้นำลัทธิคอมมิวนิสต์สุดโต่ง มีความต้องการที่จะสร้างสังคมใหม่ด้วยการล้างชนชั้นกลางและปัญญาชน เมื่อเขมรแดงเข้ายึดกรุงพนมเปญในปี พุทธศักราช 2518 พวกเขาได้อพยพประชาชนออกจากเมือง ส่งไปทำงานเกษตรในชนบท และบังคับให้ใช้แรงงานหนัก โดยไม่มีค่าตอบแทนหรือแม้แต่การรักษาพยาบาลอย่างเหมาะสม ในช่วงเวลาเพียง 4 ปี มีผู้เสียชีวิตกว่า 1.7 ถึง 2 ล้านคน จากการประหารชีวิต การอดอยาก การทรมาน และการถูกทรมานทางจิตใจ ทุ่งสังหาร คือสถานที่ที่เขมรแดงใช้ในการประหารผู้คน ด้วยวิธีโหดเหี้ยม เช่นใช้ไม้กระบองทุบ บีบคอด้วยลวดเหล็ก หรือแม้กระทั่งใช้มีดพร้า เด็กบางคนถูกจับฟาดกับต้นไม้จนเสียชีวิต การกระทำเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อประหยัดกระสุน สถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดคือ ทุ่งสังหารเชิงเอ็ก Choeung Ek Killing Field ใกล้กรุงพนมเปญ ซึ่งมีหลุมศพกว่า 100 หลุม และยังคงพบกะโหลกและกระดูกของเหยื่อจนถึงทุกวันนี้ ที่แห่งนี้ถูกอนุรักษ์ไว้เป็นอนุสรณ์สถาน เพื่อเตือนใจมนุษยชาติ ทุ่งสังหาร เป็นหลักฐานของโศกนาฏกรรมที่เกิดจากการหลงผิดในอำนาจและอุดมการณ์ มันสะท้อนถึงความสำคัญของสิทธิมนุษยชนและบทเรียนจากประวัติศาสตร์ เมื่อใดที่ความเกลียดชังและอำนาจไร้การควบคุมเข้าครอบงำ ความเป็นมนุษย์ก็อาจถูกลบเลือนได้อย่างไร้ความปราณีครับ ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆ แบบนี้ รบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ